สวัสดีนะครับ พบกับ GuideNicky กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องลูกกระสุนนะครับ ขนาด.22 LR นะครับ ซึ่งจะมีประเด็นอยู่ว่ายังมีเพื่อนผมบางท่านนะครับ มาบอกผมนะครับนะ ลูกกระสุนชนิดนี้นะครับไม่สามารถจะฆ่าคนตายได้นะครับ ยิงคนนะครับไม่ตายนะครับ ยิง หมูป่าไม่ล้มนะครับนะผมอยากจะบอกคุณว่ากระสุนชนิดนี้นะครับ คุณต้องเข้าใจมันสมัยนะครับ มันเป็นกระสุนที่รุนแรงมากนะครับ และสามารถยิงให้คนตายได้ และหมูป่าก็ยังล้มนะครับ ภายในนัดเดียวนะครับต้องเข้าใจสมัยนะครับ ลูกกระสุนที่อันตรายมากๆ โดยเฉพาะลูกกระสุนขนาด.22 LR ขนาดหัว 40 เกรนนะครับนะความเร็วต้นๆเนี่ยนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ นอกจากจะรุนแรงแล้วก็แม่นยำแล้วนะครับ แม่นยำด้วยนะครับ ขนาดประมาณ ระยะนะครับอยู่ที่ 100 เมตรนะครับ ก็ยังโดนได้นะครับนะแล้วตายด้วยนะครับ ก็ ลูกกระสุนที่ผมเห็นสายล่าเขานิยมกันเลยนะครับ ก็คือลูกขนาด 40 เกรนนะครับเนี่ยลูกแบบนี้แหละ นะครับ เนี่ยเป็นลูกที่คนนิยมกันมากเลยนะครับ เห็นเขาบอกผมนะครับนะแล้วก็รุนแรงด้วยสายล่ายืนยันมาเช่นนั้นนะครับ เป็นหัวตะกั่วนะครับ lean round nose เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยตะกั่วธรรมดานี่แหละนะครับ ถือว่าอันตรายมากเขาแจ้งผมมาอย่างนั้นนะโอเค ก็อยากจะบอกว่า โอเคนะครับ บางท่านบอกว่า ถ้าเกิดยิงนะครับกับ ลำปืนที่มีลำกล้องนะครับ สั้นๆนะครับโอเคนะครับ มันอาจจะยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับนะจะเห็นในข่าวเนี่ย ผมเห็นนะครับ อาจจะยังไม่สามารถหยุดยั้งและยับยั้งได้ในเดี๋ยวนั้นนะครับ ไม่ใช่ไม่รุนแรงนะครับ อาจจะ ไม่สามารถหยุดยั้งและยับยั้งได้เดี๋ยวนั้น เท่านั้นเองนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณยิงกับปืนที่มีลำกล้องยาวๆนะครับ ขนาดที่ผมเห็นในรูปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16.5 นิ้วขึ้นไปเนี่ยอย่างของ Smith & Wesson นะครับนะถ้าคุณโดนเข้าไปเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มความรุนแรงนะครับ และระยะการยิงก็แม่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับนะ มันจะ คนละแบบกันเลยนะครับนะจะทำให้เสียชีวิตได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเกิดโดนนะครับในจุดสำคัญอย่างเช่นหัวนะครับ ลิ้นปี่นะครับ กระดูกเชิงกรานนะครับ พวกนี้เนี่ยอาจจะทำให้ตายได้ทันทีนะครับ โดยเฉพาะโดนที่หัวนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการจะหยุดยั้งและยับยั้งได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือยิงที่ช่วงกระดูกเชิงกรานนะครับ นี่คือ จะลงได้เร็วกว่านะครับ แต่หลาย ๆ ท่านก็บอกว่าอยากจะนำมาปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ภายในบ้านนะครับ จริง ๆ มันก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่อยากจะแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอำนาจการหยุดยั้งมันไม่ได้เดี๋ยวนั้นในทันทีนะครับ ถ้าผู้ร้ายหรือโจรนะครับ มีอาวุธมีดหรือ พวกปืนนะครับ ยิงสู้กับคุณเนี่ยทำร้ายคุณเนี่ยคุณอาจจะบาดเจ็บได้นะครับ ถ้าคุณยังใช้กระสุนชนิดนี้อยู่นะครับ ก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับนะก็แนะนำเป็น 9 มม ขึ้นไปดีกว่านะครับ 11 มม จนถึงลูกซองเลยนะครับ อันนี้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคุณได้แน่นอนนะครับนะ โอกาสที่คุณจะรอดชีวิตมีสูงนะครับนะการต่อสู้การ เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดเนี่ยนะครับนะมันวัดกันเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีๆนะครับ จะใช้อะไรนะครับ แต่ข้อสรุปนะครับกระสุน.22นะครับที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ย เป็นกระสุนที่อันตรายมากนะครับ ยังไงยังไงก็สามารถ ทำให้คนเสียชีวิตได้แน่นอนนะครับนะต่อให้โดนยิงในระยะ100 เมตรก็ตามนะครับ ถ้าโดนจุดสำคัญนะครับ หยุดได้ในทันทีเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับ โดยเฉพาะยิงกับปืนที่มีขนาดความยาวลำกล้องยาวๆนะครับ ยิ่งแม่นยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนะ โอเคกับลำกล้องสั้นๆ มันอาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ เหมือนที่คุณเห็นในข่าวหลายๆข่าวนะครับ เข้าใจสมัยนะครับสำหรับกระสุน.22 LR นะครับ ก็ ขอขอบคุณมากนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ ขอบคุณครับผม